รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม และบริษัท Fresh Media จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลงบัดหกโมงเช้ายืนอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมันนอนตื่นสายหลับสลายสลบ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์ กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี เคซีเอฟเกษมชัยฟาร์ม น้ำส้มสายชูตราคิวพี
ยกโขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
เอเจดี วี ดีเอเจคาราโอเกะ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามผมคงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน ฮอตพอต สุกี้บุฟเฟ่ น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ ภูมิใจเสนอ
สนุกสนานผ่านพบ
ยกโขยงหกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก
หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
คืนแห่งความหลัง ฝังจำ ฟังน้ำเมืองน่าน
สวัสดีค่ะ ยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทยอาหารโลกวันนี้เรายกโขยงกันมาที่จังหวัดน่านค่ะ และตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็แวะมาเติมพลังกันก่อน และหลังจากที่เราไปเช็คอินห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะยกโขยงติดดาวที่ไหนนั้น เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ
มาไร รวงข้าวอ่อนไหว ในสายลมครวนชี้ชวนให้ชม เราจากกันแล้วแต่ใจ ฝากไว้ที่น่าน
ยกโขยงติดดาว สนับสนุนโดย พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ มาร่วมพลิกใจกับปตท
ตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตรา
จันทร์เลี่ยงลง
คิวพี
หกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบ
ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
สมัยหากมันนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกขยง
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงยกโขยงติดดาวค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่ร้านวันดาแล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ คุณป้าวันดาค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณป้าคะวันนี้เมนูอะไรคะที่คุณป้านำมาให้พวกเราทานนะคะ
วันนี้มีน้ำเงี้ยวเจ้า เจ้าน้ำเงี้ยวนี่มีกระดูกหมูเลือดหมูนะเจ้า
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ก่อนจะทำนี่ก็คือมีน้ำพริกมันก็มีหอมแดงกระเทียมนะเจ้า แล้วก็มีพริกนิดหน่อย
อ๋อ
แล้วก็มีกะปินะเจ้า
ค่ะอ๋อมีกะปิด้วยเหรอคะ
จ้าใส่กะปิด้วยนิดหน่อย
อ๋อนี่หนูเพิ่งทราบเลยนะคะเนี่ย
จ้า เสร็จแล้วก็เอาน้ำพริก
ค่ะ
น้ำพริกน้ำน้ำพริกนี่มาพัดนะเจ้าเอามาพัดพัดพัดให้มันหอมเสร็จ
ค่ะ
ผัดให้หอม
แล้วก็ เจ้าพัดให้หอมเสร็จแล้วก็เอากระดูกอะไรอย่างลงไปนะเจ้ากระดูกกระดูกลงไปพัดด้วย
อืม ค่ะ
กระดูกหมู
เสร็จแล้วก็มันหอมค่ะ กระดูกหมู ผัดเสร็จแล้วก็ก็เอาน้ำใส่เจ้าน้ำใส่พอเดือดพอเดือดแล้วก็ก็ใส่พวกเลือดลงไปเจ้าเลือดหมูต้มเจ้า
ใช่
เลือดหมูต้มใส่ลงไปแล้วก็ค่ะ แล้วก็มีมีมีดอกงิ้วแล้วก็มีมะเขือเทศเจ้าดอกงิ้วเจ้าตั้งเหนือนี่มันมีดอกงิ้วเจ้า
ดอกงิ้ว ดอกงิ้ว เดี๋ยวชิมก่อนนะ
ดอกงิ้วเจ้าดอกงิ้วจิ้มก่อนเจ้า
ไอ้ดอกงิ้วนี่
ดอกงิ้ว
ภาคกลางภาคกลางไม่มี
บ่มีเจ้ามีทั้งเหนืออย่างเดียวเจ้า
อืม ใช่ใช่อันนี้หรือเปล่าคะคุณป้า
เจ้า ค่ะค่ะนี่นี่แหละเจ้า
อันนี้ใช่ไหมคะ
จ้าจ้าอันนี้แหละค่ะ
อืม
แล้วก็ ค่ะ
อร่อยมากหนูชิมแล้ว
ต้นงิ้วนะคะค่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 ะชิมแล้วก็เคี่ยงเคียง
นี่ของผมอะไรอ่ะ
นายกพูดเดี๋ยวผมอยาก
ขมขมเหรอคะ
เออ
สงสัยผักกาดดองมั้งผักกาดดองอ๋อใส่ผักกาดดองด้วยค่ะ
เอาผักกาดดองนะโอ้ใส่ผักกาดดองด้วย
แล้วก็ชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดแล้วก็เพิ่มพริกอะไรลงไปค่ะผักกาดดองกระเทียม
อืม อันนี้หนูสงสัยมากคืออะไรอะคะ
บางทีมี ค่ะค่ะไอ้อันนี้เป็นหมูกระจก
หมูกระจก
หมูกระจกแล้วก็ไอ้นี้แค่หมูไร้มันทำเองค่ะตามที่บ้านค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าหมูกระจก
มันจะบาดไหมเนี่ย
เขาเขาไม่ให้เขาจะมีติดมันเขาตั้งตั้งชื่ออย่างเงี้ย
อืม
อ๋อมันมันมันกระจก
หมูกระจก ค่ะหมูกระจกอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้
อืม
แล้วก็
ถ้าสมมุติว่า
อ่ะ
ใครไปใครมาแถวนี้ล่ะคะจะหาร้านที่เอ่อที่ตั้งที่ร้านนี้ได้ยังไงคะคุณป้า
จ้ะ เปิ่นแบบว่าเปิ่นเอาเข้าในเน็ตนะคะ
ค่ะ
เว็บไซต์ไอ้อย่างนี้ค่ะเอาในเน็ต
อืมเข้าในเน็ตด้วยค่ะ
ค่ะในเน็ตตัวไอ้เจ้าแล้วก็
เข้าไปดูได้ที่ไหนคะ
เว็บไซต์ในวันดาเมืองน่านเจ้าวัน
เมืองน่าน
วันดาเมืองน่าน
น่านเมืองน่าน เมือง
นำ
นะคะ
น่านค่ะ
สมัยนำสมัย
เจ้า <laughs> จ้าหา
แค่นี้หาเจออยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยวใครจะกดไลค์ก็กดไป
เจอเจ้า
ได
นอกเจ้าเบอร์โทรศัพท์เบอร์บ้านก็ศูนย์ห้าสี่
อืม้
ค่ะ
ศูนย์ห้าสี่
ค่ะเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งสี่เก้าค่ะ
คุณอาคะอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยแบบสุดยอด
ค่ะค่ะ
ใช่
สุดยอด
เลย
ไหมคะ
ติดดาว
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ต้องติดดาวให้เลย
ค่ะ
แล้ว
อร่อยแล้วก็เด็ดขนาดนี้เนี่ยนะคะทางรายการเราเนี่ย
เย็น นี่ไหมคะนี่ไหมคะค่ะ
ต้อง
จ้า
ขอมอบใบเกียรติบัตรให้เลยค่ะ
มอบ มอบ มอบเลยมอบ
จ้
นี่ค่ะ
เลย
าจ้า
ยกขยงติด
เดี๋ยว
จ้
ดาวค่ะ
ให้มอบเลย
า
ค่ะขอบคุณป้าวันดีมากเลยค่
จ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ะขอบคุณนะค
ป้าบรรดาขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอามอบให้เลย
จ้า
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรากลับไปพบกันในช่วงหน้าค่ะช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงค่ะ
สมัยหากว่านอนตื่น
นะแล้วนี่ตำเตานี่เป็นสาหร่าย
ทำทำมาจาก
สาหร่ายน้ำจืด
เคยทานไหมคะ
สาหร่ายเลยเหรอคะ
สาหร่ายน้ำจืดครับ
เคยทานไหมคะเคยทานค่ะ
เพิ่งเคยเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละค่ะ
และมีงาด้วยนะคะ เม็ดเล็กๆนะมีงาขาว
มีงามี
ไออันนี้เราทาน
จากแม่น้ำสะอาด
เราทานกับข้าวหรือว่าเราทานเล่นได้เลยไหมคะอย่างนี้
อ๋อทานกับข้าว
ทานกับข้าวเลยครับ
กับข้าวอย่างนี้
ค่ะทานกับข้าว
ทานกับข้าวทานกับข้าวเหนียวครับ
ยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทยอาหารโลก ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงสนับสนุนโดย กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไป
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
ไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอน
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
ไปให้ครบยุคนี้
ค่ะแล้วเราก็กลับเข้าสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนะคะแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองน่านอีกเช่นเคยค่ะและเราก็ได้รับเกียรติจากท่านสสสุรินทร์แล้วก็นายกสุรพลเหมือนเดิมนะคะท่านท่านสสคะวันนี้โบอยากจะถามว่าได้ข่าวมาว่าเดือนกุมภาเนี่ยที่นี่เนี่ยได้มีเทศกาลอะไรคะ
อ๋อ ก็เดือนกุมภานะคะ เราจะมีเทศกาลเที่ยวชมดอกชมพูภูคาที่
ค่ะ
อุทยานแห่งชาติดอยภูคาซึ่งเป็นดอกไม้หนึ่งเดียวในโลกนะคะไม่มีที่ไหนมีที่จังหวัดน่านแห่งเดียวนะคะ
อ๋อ เดียวอยู่ที่อุทยาน
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาค่ะ
ระยะเวลากี่วันคะ
แล้วก็ ก็จะเป็นช่วง
ทั้งเดือนเลยหรือเปล่าคะ
ทั้งเดือนของเดือนกุมภานะคะซึ่งเป็นช่วงเทศกาลแห่งความรักด้วยนะคะ
โอ้
อ๋อ
ค่ะ
และดอกชมพูภูคาเนี่ยเป็นดอกที่มีความสวยงามสีชมพูนะคะค่ะนี่เป็นตัวอย่างของดอกชมพูภูคานะคะซึ่งสวยงามมากนะคะแล้วก็หาดูได้ยากนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นที่ไหนครับ
เขาจะ
อ๋อก็ขึ้นต้องขึ้นไปดูที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาค่ะ
พยายามแห่งชาติดอยภูคาเขาจะไปบอกรักกันที่นั่น
อ๋
ค่ะ
อ๋ออ๋อต้องไปบอกรักกันที่
อ
แล้วก็ยังมีอากาศหนาวเย็นในช่วง
นั่นด้วยนะ
ยังเย็นอยู่
นั้น นะคะ
ใครที่ยังไม่มี plan ไปไหนก็มาที่นี่ได้นะคะ
ผมมาคนเดียวขากลับมีสองคนไหมครับ
ค่ะ
โอ้ยต้องต้องถามท่านนายกเลยค่ะ
อ๋อก็แล้วแต่ท่านความสามารถของท่านค่ะ
ต้องไปลงแม่น้ำน่านไปแช่แม่น้ำน่าน
ค่ะแล้ววันนี้นะคะถามเชฟกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เมนูของเราเมนูอะไรคะ
วันนี้เป็นเมนูลาบขนุนครับ
ขนุน
ครับผมเอามาทำลาบครับ
จะ ปกติหนูเอาไว้ทานเล่นแล้วจะไปทำได้ไหม
แต่วันนี้ผมจะใช้ขนุนอ่อนครับ ไม่ได้ขนุนสุกหรือขนุนแก่ที่สีเหลืองครับไม่ใช่ครับเป็นขนุนอ่อนครับ
อ๋อ โอเคค่ะงั้นไปจ่ายตลาดกันดีกว่านะคะก็ให้ท่านสสแล้วก็ท่านนายกไปเป็นไกด์เช่นเคยนะคะไปกันเลยค่ะ
ครับ เชิญกันเลยครับ
ยกโขยงหกโมงช่องสาม
ค่ะ
ครับ
ตลาดเช้าที่นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่ตลาดที่นี่จะเป็นตลาดอาหารเมนูชูสุขภาพก็คือคนที่มาจับจ่ายซื้อของที่นี่เนี่ยจะเป็นอาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพมีความปลอดภัยด้านอาหาร
ชูสุข ค่ะ
แล้วก็ทานแล้วเนี่ยจะเป็นอาหารเกี่ยวกับสุขภาพดี
ค่ะ
นะครับไม่มันไม่ใส่ผงชูรส
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ไม่เค็ม
อื
นะฮะอาหารต่างๆ
อ๋อ
มเน้นสุขภาพ
จะมียำขนุนโดยเฉพาะยำขนุนเนี่ยก็มาจาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตำเตา
เออขนุนขนุนดิบขนุนเอ่อขนุนดิบนะฮะ
โอ้
นะนั่นนี่ตำเตานี่เป็นสาหร่าย
ทำทำมาจาก
สาหร่ายน้ำจืด
เคยทานไหมคะ
สาหร่ายเลยเหรอคะ
สาหร่ายน้ำจืดครับ
เคยทานไหมคะ
ไม่เคยเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
เคยทานนะคะ
อร่อย
แหละค่ะ
และมีงาด้วยนะคะ
นะฮะ
ไออันนี้เราทาน
พื้นบ้าน จากแม่น้ำ
บ้าน
เราทานกับข้าวหรือว่าเราทานเล่นได้เลย
สะอาด
อ๋อทาน
ทานกับข้าว
ไหมคะอย่างนี้ทานกับข้าว
กับข้าว
เลยครับ
อย่างนี้
ค่ะทาน
ทานกับข้าวทานกับข้าวเหนียวครับ ครับ
ได้ได้หนูขอดูหน่อยนะคะ
ข้าว
ตำเตาครับ
ตำเตาค่ะ
เป็นสาหร่ายน้ำจืดนะฮะแล้วก็ทำให้สะอาดครับ
นี่ นี่เป็นสาหร่ายสดนะคะ
โอเคได้ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นทะเลก็จะเป็นสาหร่ายทะเลอันนี้เป็นสาหร่ายน้ำจืดเป็นพืชสีเขียว
อ๋อ ค่ะ
นะครับอันนี้เขาเรียกแกงก้าม
ตำเตา
แกง
เออแกง
แกงอะไรนะคะ
ก้ามฮะ
กระด้างแกงกระด้างจะมีในช่วงฤดูหนาวเท่านั้น
แกงกระด้าง
ค่ะเพราะ
ทำมาจากอะไรคะ
อ่าทำมาจากหม
มันจะมาจากหมูครับ
ูค่ะ
หมูแล้วก็ปรุงรส
ค่ะ
ให้รสชาติกลมกล่อมนะฮะแล้วก็ใส่ไว้พออากาศเย็นก็จะมี
แล้ว อ่ามัน
เป็นไขมันมันจะเป็นเป็นวุ้น
มันจะเป็นวุ้นขึ้นมา
แล้วอย่างนี้เราต้องซื้ออะไรต่อบ้างคะเชฟ
อันนี้อันนี้เป็นลาบขนุนวันนี้ต้องใช้ขนุนอ่อนวันนี้ผมใช้ขนุนอ่อน
ค่ะ อ๋อ
นี่นี่
อ้าวใช้ขนุนแล้วคือถ้าอย่างเงี้ยเวลาเราไปทำแล้วขนุนมันจะดำหรือยังไงไหมคะ
ไม่แต่นี้ว่าเดี๋ยวผมไปลวกนี่เดี๋ยวผมจะใส่น้ำส้มสายชู คิว พี ลงไปลวกด้วยกันครับแล้วมันจะทำให้ขนุนไม่ดำ
อ๋อโอเคได้เลยค่ะแล้วมันมีวิธีการเลือกยังไงไหม
เลือกขนุนยังไง
เดี๋ยวอันเอาขนุนอ่อนขายไงครับ กิโลเท่าไหร่ฮะ เอาทั้งลูกเลยฮะช่างทั้งลูกเลยครับ
อ่า
แม่ค้าแล้วนี่ผักอะไรเนี่ย อะไรนะ
ขี้ขวง
ฮะ
ผักขี้ขวงใช้ทำอะไรจ๊ะใช้ทำอะไร
โอเคได้
แกง
เอาไปแกงรวมกับผักอื่นๆได้
เอ่อ
อันนี้
แกงจะได้
ขมหน่อยๆจะขมหน่อยๆหวานเป็นลมขมเป็นยา
อันนี้สองกรัม
ผักขี้ขวมผักขี้ขวม
เป็นเป็นผักที่ปลูกที่นี่เหมือนกัน
เป็นผักเอ่อเป็นผักพื้นบ้านผักที่ริมรั้วโดยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่ยา
อ๋อพื้นบ้านเลยใช่ไหมคะ
อันนี้กรัมอะไรครับ
ไม่ต้องอะไรเลยมันก็จะเป็น
ค่ะ
สองกรัม
ธรรมชาติและเป็นสมุนไพร
อันนี้คือเมนูอะไรนะคะเชฟ
อ๋อแถมแถม
อันนี้ลาบอันนี้ลาบ
<laughs> นั่นละ
อันนี้อันนี้ต้นหอมนี่สิบบาทครับ โอเคใส่รวมกันไปเลยครับ ใส่นี่เลยดีกว่าไม่ต้องใส่เลยดีกว่า
ใส่เลย พิซซ่าเลย
เออประหยัดโลกร้อนโลกร้อนลดโลกร้อนอ่า
มีหัวหอมแดงไหมครับ หัวหอมแดงมีไหมหอมไม่มี
หอมแดงทำอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้ออีกร้านหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปซื้อร้านหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
อ๋อแบบ
โอเคขอบคุณครับ
หอมแดงเอาไป
ขอบคุณนะคะ
หอมแดงมาถามสวัสดีค่ะอ้าวบัวผา
ต่อเลยค่ะ เชฟคะแล้วเมนูลาบมันยังขาดอะไรอีกไหมคะตอนนี้
วันนี้เมนูลาบวันนี้เป็นเมนูที่ง่ายที่สุดเลยเพราะว่า
อ่าฮะค่ะ
ผมไปซื้อผงลาบสำเร็จรูปคือในซองเนี่ยมันมีทั้งความเปรี้ยวมะนาว
อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีผงลาบด้วยเหรอ
ค่ะ
แล้วก็พริกป่น
มีครับเดี๋ยวนี้เขามี
ค่ะ
แล้วก็ข้าวคั่ว
สำเร็จรูปเลย
แล้วก็
อ๋อครบหมดแล้ว
อืม
ครบแล้วครับผม
เลย ท่านนายกชอบทานลาบไหมคะ
เลยไม่รู้จักว่ามีเขามีผงลาบแล้วตอน
ชอบครับ
อันนี้ครับผม
เดี๋ยว
นี้
นี่
นี้มัน
ปกติเตรียม
ผงลาบ
เนาะ
เครื่องลำบากพอ
ใช
อ่า
ปัจจุบันนี้เลย่ง่ายขึ้นครับ
สะดวกสบายมากขึ้นมันทำให้เราหาทานง่ายมากขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้เป็นลาบอีสานใช่ไหมคะ
แม่บ้านก็ทำบ่อยสั่งได้เลย
ครับผม
อ๋อนี่เป็นลาบอีสาน
อันนี้คือไม่ต้องไม่ต้องไป มีต้องคั้นมะนาวหรือพริกป่นหรือว่าลาบหรือว่าข้าวคั่ว
ไม่ต้องยุ่งยากแล้ว
ข้าวคั่ว
อันนี้สำเร็จรูปเลยครับผมง่าย
ค่ะ
แล้ว
ด้วยครับ
ลวกลวกแล้วคลุกได้เลย
<laughs>
พูดได้เลย
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
สมัยก่อนจะต้องอาศัยแม่บ้านเดี๋ยวนี้
แล้วท่านนายกทำกับข้าวบ้างไหมครับเนี่ย
ทำครับที่นี่เขาเรียกว่าโซะลาบ
ตีตองเลยครับ
โซะ
อ๋อ
เอามาคลุก
ลาบ
เอามาคลุกกัน
กันมาโซะ
อ๋อคลุกโอเค
ได้เลยครับผมก็ตีตองเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
คือตีตองนี้ใช้ได้เลยครับไม่ต้องเสียเวลาครับไปเลยครับไปเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไปต่อกันเลยค่ะ
ครบแล้วครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะคุณอาขาวันนี้เรามีเคล็ดลับอะไรคะ
จ๋าน้องโบ เคล็ดลับดีๆก็ต้องคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปรุงอาหารนั่นแหละ
ค่ะ
วันนี้เราจะปรุงลาบขนุน
ค่ะ
ขนุนอยู่นี่เลยขนุน
เราคุยกันเรื่องขนุนเลยใช่ไหมคะ
นี่ถ้าขนุนเนี่ยเป็นขนุนอ่อน
อืมค่ะ
แล้วก็มาปอกเปลือกเสร็จก็หั่นเป็นชิ้นคนอีสานเขาเรียกบักมี่แล้วเขา
บักมี่
มาแล้วเขาก็เอาไปทำซุป
ซุปอู้
เออ ซุปไม่ใช่ซุปแบบซุปข้าวโพดนะ
ค่ะ
ภาษาของเขาก็คือคล้ายๆเอาไปยำมาแหละ
อ๋อหนูก็นึกว่านี่ถ้าคุณอาไม่บอกหนูก็เข้าใจว่าเป็นซุปแล้วนะคะเนี่ย
ซุปบักมี่ซุปบักมี่ ใช่ เอาไปใส่แกงอ่อม
อืม
ต้มเปอะ โอ้เยอะแยะเลยคุยเรื่องขนุน
ค่ะหนูเคยได้ยินต้มเปลือก
แล้วก็ใบขนุนใบขนุนอ่อน
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็เอาไปกินกับ น้ำพริก เอาไปลวกกินกับน้ำพริกแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยในใบขนุนเนี่ยมันจะออกรสเปรี้ยวแล้วก็เฝื่อนๆเล็กน้อย
อืม เป็นนิดหน่อย
อันนี้ให้วิตามินซีสูงมากเลย เวลาอากาศหนาวๆเนี่ยโอ้โหมาที่น่านนี่หนาว ก็กินใบเขาเรียกใบขนุนอ่อนก็ดี นี่แหละเรื่องขนุนนี่ก็น่าสนใจ
โอ้ได้ความรู้เรียกว่าเยอะมากจริงๆนะคะคุณอา
ใช่ใช่
งั้น พอได้ความรู้แล้วเพราะว่าเราไปพบกันช่วงหน้าเลยค่ะ Tasty Tasty ชิมขโมงชงเชงค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สลายสลบยกโขยงหกโมง
ธรรมดาเนี่ยลาบทางเหนือต่างกับลาบทางอีสานยังไงครับ
ลาบทางเหนือจะใส่มะแขว่นครับ
เอามะแขว่น
ครับ
มะแขว่นคือ
คือเอ่อเป็นเป็นสมุนไพรทางเหนือมีเฉพาะทางเหนือ
เพชรหอมหอมมัน
จะจะกระตุ้นลิ้น
กระตุ้นลิ้น
ยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทยอาหารโลก Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉง น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยืองอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่
ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากวนนอนตื่นสายหลับสลาย
คิดถึง เค ซี เอฟ เกษมชัยฟาร์ม
สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
ฮอตพอตสุกี้บุฟเฟ่
ยุคนี้มันต้องทันสมัย
ค่ะและตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่ช่วง Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉงอีกแล้วนะคะท่านนายกขาหิวหรือยังคะ
หิวอีกแล้ว
แล้วพี่ๆนะคะหิวหรือยังคะ
หิวค่ะ
ถ้าหิวแล้วเนี่ยต้องถามเชฟนะคะว่าวันนี้เนี่ยเชฟเขาจะมีเมนูอะไรมาคะมีอะไรคะวันนี้
วันนี้เป็นลาบขนุนครับ
ลาบขนุนใช่ไหมคะงั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะหิวแล้วลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะมีอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมครับผมวันนี้ผมใช้ขนุนอ่อนครับ
ขนุนอ่อน
ขนุนอ่อน
ขนุนเด็ด
ครับผมแล้วก็หัวหัวหอมแดงใบสะระแหน่
ค่ะ
แล้วก็ผักชีลาบต้นหอมวันนี้ผมเพิ่มโปรตีนจากเนื้อไก่ครับ
ไก่
และที่ขาดไม่ได้คือผงลาบครับ
ผงลาบ
ตวนศูนย์ผงสำเร็จรูปครับผมใช้สะดวกครับ
ไม่ต้องไปซื้อข้าวคั่วไม่ต้องไปซื้อพริกป่น
พร้อมทั้งพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็น้ำมะนาวอยู่ในนี้หมดเลยครับผม
รสเปรี้ยวก็มี
และอีกอย่างหนึ่งครับผมคือ คิว พี ครับน้ำส้มสายชูครับ
อันนี้เราใช้ทำ
วันนี้ผมสำหรับใช้ลวกขนุนเพื่อต้มขนุนจะได้ไม่ดำครับผม
อย่างที่บอกไปไว้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เกลือ
เกลือเกลือด้วย
อ้วนตูนครับตามมือที่หนึ่งครับ
ได้ขนุนจะได้เค็มๆ
ครับผมตอนเดินเดี๋ยวผมจะลวกลวกขนุนอ่อนก่อนครับ
ได้เลยค่ะ
ใส่เกลือลงไป
ผมจะใส่เกลือลงไปก่อนครับ
เยอะไหมคะ
พอสมควรครับผม
มีสองรูให้เลือกรูเล็กรูใหญ่
ไอ้ไอ้ตรงรูใหญ่นี่เอาไว้ใส่สำหรับเอาไว้ต้ม
อันนี้ คิว พี ครับน้ำต้มสายชู คิว พี ครับ
อันนี้จะได้ไม่ดำ
ท่านนายกชอบทานขนุนอ่อนไหมคะ
ชอบครับ
ชอบใช่ไหมคะเดี๋ยวต้อง
ของอ่อนๆทั้งหมดเลย
อ๋อเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันดูนะคะว่าเชฟก็จะทำเป็นยังไงบ้าง
นี่เหมือนผมเลยเนี่ย มันเป็นพี่น้องกันเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
ธรรมดาเนี่ยลาบทางเหนือต่างกับลาบทางอีสานยังไง
ลาบทางเหนือจะใส่มะแขว่นครับ
เอามะแขว่น
มะแขว่นคือ
คือเอ่อเป็นเป็นสมุนไพรทางเหนือมีเฉพาะทางเหนือ
เพชรหอมๆมัน
จะจะกระตุ้นลิ้น
กระตุ้นลิ้น
ตอนนี้ระหว่างรอสุกนี่ผมก็จะมาทำน้ำยำที่นี่ครับทำยำที่นี่ครับผม
แม่เสีย
ก่อนเลยครับผมจะใส่ไก่ไก่บดครับผม ครับผม อันนี้ผมรวนไก่มาแล้วครับรวนไก่สุกพอดีก่อนครับผม
ค่ะ
อ๋อรวนทำให้สุกแล้ว
รวนเรียบร้อยครับผม
สุกแล้ว
ตอนนี้ผมก็ปรุงรสด้วย
ด้วยอะไร
ลาบ
ผงลาบ
โอ้ดีแหละ
ผงลาบตามือที่หนึ่งครับ
ใช้ง่าย
ใช้ง่ายเพราะว่าทุกรสอยู่ในซองเดียวกันไม่เสียเวลาครับ
นี่ตาเนี้ยตา
อัน
สะดวกครับ
นี่มือเนี่ย
นี้เราจะใส่ประมาณกี่ซองขนาดนี้
ใส่ประมาณสองซองครับผม
สองซอง
หรือถ้าเพิ่มรสรสจัดก็เพิ่มได้ตามใจชอบ
เราชอบรสจัด
อ่า
ครับ
แล้วแต่เราชอบ
อ่าครับอืมอืม
ถ้าเราชอบรสจัดเยอะๆนะเราก็ใส่สามซองสี่ซอง
ตามถึง
ใส่เลย
อยู่ที่ปริมาณ ในนี้มีข้าวคั่วเสร็จแล้ว
มีเวลามี
เสร็จเรียบร้อย
ทุกอย่างครบหมดเลยค่ะ
อืม
แล้วก็
แจ๋วแจ๋ว
ครับ
นี่เห็นไหมสีสันออกมาแล้ว
ได้ครับสีได้เลยครับ
ความเผ็ดมาแล้วสีได้แล้ว
เปรี้ยวได้แล้ว
สีสันสีสันดูดีมากเลยนะ
เอาละ
ใช่ใช่
คะ
ดูดีดูดี
น่าทานมากเลย
เดี๋ยวผมรอขนุนก่อนครับ
แต่ว่าเราต้องรอ
ได้ยังขนม
รอขนุน ขนุนซื้อมาลูกเบ้อเร่อเลยท่านนายกตี
ครับ
ยี่สิบบาท
ทานได้ทั้งครอบครัว
โอ้โหลูกใหญ่มาก
ปกติท่านนายกชอบทานอาหารรสจัดไหมคะ หรือว่า
ผมทานจัดครับ
ทานได้
ปกติที่นี่เขากินขนุนดิบไหม
ทานรสจัดครับ
รสจัดด้วยใช่ไหมคะ
กินได้กินได้ไหม
ถ้าไม่เผ็ดก็เติมพริกเอาครับ
ลอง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 ทีลองที
ระหว่างนั้นเราก็แอบจกก่อนดู
จบจบจบ เป็นไงเป็นไง
อืม
พี่ป๋อว่าไงผ่านไหม
ผ่านครับผ่าน
อร่อยเหาะ
อันนี้ผม ผมจะลวกให้สุกไปเลยครับจะ
เยี่ยม
กระสุกเลย
ได้มันไม่ไม่ฝาดครับผม
ผมไม่ฝาด
ครับผมลวกให้สุกไปเลยครับผม แต่ปกติกินดิบก็ได้ครับ
อ่า
เอาละขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ผมเราเอาใจช่วยยิงเลย กลัวขนุนไม่สุก
อื
ใส่เลย
ม
ไปเลยคุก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 หมากำลังร้อนๆนี่มันน่าคุกจริง
ใส่น้ำส้มสายชูจะทำให้ไม่ดำ ต้องยี่ห้อ คิว พี ด้วย
ดูดิเนี่ยเนี่ยเชฟเขาทำเป็นก้อนพอดีเลยนะ
แล้วใส่เกลือนิดนึง
อย่าเยอะมากนะ
อันนี้เดี๋ยวคลุกเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วเอา
เดี๋ยว
เชฟ
อ่า
ผมจะเพิ่มผักครับผม
ใส่อะไรต่อ
เชฟจะเอาอะไรคะเดี๋ยวหนูช่วย
ผมจะใส่ผักใส่เลยครับใส่เลยครับ
ใส่เลยนะเยอะไหมเยอะไหม
อ่าใส่เลยอ่าอ่า
ยกยกดีกว่ายกอีกหน่อยใส่
อีกหน่อยหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยโบ
ใส่ครึ่งหนึ่ง
น้องโมจ่ายอีกหน่อย
อีกหน่อย
ครึ่งหนึ่งเลยครึ่ง
อ่า ถ้าใส่เสน่ห์ไปด้วยน้องโม
อ๋อโอเคค่ะ
ใส่ไปเยอะๆ
แล้วอะไรต่อไหมคะ โอ้เยอะมากเลย
เอาใส่ใบผักชีลาบครับเทเลยเท
ผักชีลาวเทไปเลย
ใส่หมดเลยครับใส่หมดเลย
เอาละ ใส่หมด
หมดเลยนะ
สวยเลย
เลย
คะ
แล้วก็ต้นหอมล่ะ
หน้าตาดีขึ้นเยอะเลย
ต้นหอมครับต้นหอมครับต้นหอมใส่
เอาใส่ลงไป
ต้นหอมหมดเลย
ใส่หมด
โอ้หมดเลย
ค่ะ
เอาแล้วใบสะระแหน่จะใส่ยัง
ครับผม
เอายังใบสะระแหน่ใส่ยัง ที่สีสันน่ากินใส่ด้วยสักซองเลยมั้ง
น่าทานมากเลยนะคะ
แหมดูน่าอร่อยจริงเลยติดดาวไปเลยอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
ใส่หมดไหมครับ อ่าโหหมดเลยครับ
ว้าว หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ
อืม
ลาบขนุนอ่อน ถูกต้อง หน้าตาดีเลยนะ
อืม สีสันสดใสน่าทาน
สดใสเลยน่าน่าทานมาก
ครบเครื่องครบเครื่อง
หน้าตาดีเหมือนเชฟเชฟ สาวน้อยเขาชมแล้ว
เขาพูดถูกเขาเขาไม่โกหกคนที่นี่ไม่พูดโกหกครับ
ไม่พูดโกหกนะ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะท่านนายกน่าทานไหมคะ
น่าทานมากเลย
หิวกันหรือยังคะ หิวแล้วเจ้า ถ้าหิวแล้วอย่างเงี้ยต้องตักแจกเลยค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้
อร่อยไหมคะ อร่อยดีค่ะ
อร่อยดี
อืม
อืม
อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติดีมากๆเลย อร่อยไหมคะท่านนายก
อร่อยเหาะเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยนะ
เหาะ
เยี่ยมเยี่ยม
ผมรายการใหม่ๆนะ
ค่ะ อิ่มมากๆเลย แล้วก็อาหารอร่อยมากด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านนะคะ ท่านสุรพลเพียรสูตรขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ใจดีของเราที่ร่วมเดินทางแล้วก็สนับสนุนกับเรานะคะปตทกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดี น้ำจิ้มซุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ม้วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง สีไทยซุปเปอร์แวร์ ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาตรามังกรคู่ ผลิตภัณฑ์แปรรูป เค ซี เอฟ ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตรา คิว พี เอ เจ ดี วี ดี และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า Starwell และ ที บี Full Buffet นะคะ ดอกจันสามห้าเจ็ดค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ เอาละค่ะทุกคน ยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทย อาหาร
เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยงหกโมงเช้า